เพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมแนะนำร้านเติมเกม PowerPay บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ เพราะเปิดดำเนินการมามากกว่า ห้า ปี การันตีด้วยเพจ Facebook ที่มียอดถูกใจกว่า ห้าหมื่น คน รับเติมเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ และเกมอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆที่สนใจ สามารถทักไปที่ Inbox Page PowerPay หรือ ไลน์ at PowerPay ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีสองครึ่งของทุกวันไม่มีวันหยุด ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับ จะมาดูนะครับว่าไอ้พวกอาวุธที่มันเป็นสามดาวเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัพขั้นขึ้นมานะครับ เป็นสี่ดาวนะครับ หรือว่า เอ่อ ปลุกพลังเป็นผลของ Awake เนี่ยนะครับ มันจะคุ้มหรือเปล่านะครับ เอาง่ายๆนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือให้ดูที่ตรงนี้นะครับ เนี่ย คือเรื่องของการเพิ่มผลปลุกพลังนะครับ คือคลิกเข้ามาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น อ่ะ อันนี้ตัวอย่างของอาวุธสี่ดาวก่อนนะ พอเราคลิกเข้ามาเนี่ยนะครับ แล้วเราก็เลื่อนเลื่อนลงไปนะครับ พอปลุกพลังถึงขั้นที่สิบเนี่ยนะครับเขาก็จะมีบอกนะครับว่ามันจะสามารถเพิ่มปริมาณ damage โจมตีพื้นฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของอาวุธสี่ดาวเนี่ย ปริมาณการเพิ่ม damage โจมตีเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ มันขึ้นมาเนี่ย เริ่มแรกเนี่ย มันก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวมาดูตัวที่มันมีขอบฟ้ากันนะครับ ก็คือนะครับ เขาจะเพิ่มนะครับ damage เริ่มต้นเนี่ยก็คือเพิ่มมาเลยนะครับ ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ด้วยผลของความที่ เอ่อ เป็นอาวุธที่หายากกว่านะครับแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะมาดูนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบนะครับสำหรับแบบคนที่เป็นสายเกลือนะครับ คือทำยังไงเนี่ยมันก็ไม่ยอมออกสักทีนะครับ ทีนี้นะครับมาดูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นเนี่ยนะครับ ผลของการเพิ่มการปลุกพลังเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันมีคนคิด เพราะว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยนะครับ คือผมก็กะจะเล่นสามดาว เพราะว่าผมเปิดยังไงก็ไม่ออกสี่ดาวนะครับ มัน มันเกลือมากนะครับ ก็คือดวงผมนะ ทีนี้นะครับมาเห็นไหมเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยนะครับ ตรงพื้นฐานของอาวุธสามดาวเนี่ยนะครับ มันขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันน้อยกว่านะครับ เอ่อ อาวุธที่เป็นพื้นฟ้าเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใน damage เริ่มต้นนะนะ แล้วก็ในส่วนของอาวุธสี่ดาวที่เป็นธาตุไฟเนี่ยนะครับ เขาเพิ่มพลังโจมตีธาตุพื้นฐานเนี่ยนะครับ อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมว่ามันน้อยกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเทียบเนี่ย ก็น่าจะเทียบเป็นตัวเลขเดียวกันก็คือเป็นพื้นฐานกับพื้นฐานธาตุกับธาตุนะครับ ทีนี้เนี่ยเราทำยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแบบมีแค่อาวุธสามดาวนะครับ ยังไงก็ไม่ได้สี่ดาวสักทีนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกว่าเอ่ออาวุธหรือว่าของสามดาวเนี่ยนะครับ มันจะเรียกว่าใช้ไม่ได้ในระยะยาวนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดว่ามองกันจริงๆนะครับ เราทำนะครับ โดยการอัพขั้นนะครับ ขึ้นมาเป็นสี่ดาวจริงๆเนี่ยนะครับ ยังไงมันก็ต้องทำครับ เหตุผลเพราะว่านะครับ ตรงนี้เห็นไหม ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็คือมันก็ได้ของนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างหน้าที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือการอัพดาวขึ้นมานะครับ ผมเนี่ยอัพดาวสร้อยขึ้นมานะครับ stat ที่มันได้รับเนี่ยนะครับ ก็คือเพิ่มพลังต่อสู้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ เอช พี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็มี critical ยี่สิบสอง นะครับ ตัวผมเนี่ยนะครับ ก็ทำสามดาวขึ้นมา สี่ดาวเนี่ย ก็มีอยู่หลายชิ้นแล้วนะครับ คือถ้าเกิดว่ามองถึงในระยะยาวจริงๆเนี่ยนะครับ ยังไงเราก็ต้องมาทำตรงนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วทีเนี้ยนะครับ ประเด็นก็คือเราเนี่ยสุ่มยังไงก็ไม่ได้สี่ดาวใช่ไหม ในตัวของผมเนี่ยนะครับ ก็คือมีการทำของสี่ดาวนะครับ ก็คือจากสามดาวเนี่ยทำขึ้นมานะครับ เพื่อให้ใช้ไปก่อน ถ้าที่เห็นเนี่ยตัวผมเนี่ยนะครับมีอาวุธสี่ดาวเนี่ยอยู่แค่ชิ้นเดียวนะครับ เป็นธาตุน้ำที่ได้มาจากการการันตีหมุน การสร้างอาวุธนะครับสองร้อยครั้งเนี่ยก็ได้อันนี้มานะครับ คือเปิดเท่าไหร่หรือว่าไปสุ่มยังไงมันก็ไม่ได้นะครับ คือมันไม่ได้มันก็ไม่ได้จริงๆนะครับ ในตัวของผมเนี่ยนะครับ ก็เลยต้องทำเนี่ย สี่ดาวขึ้นมานะครับ เพื่อให้ที่จะให้ตัวเองเนี่ยนะครับ ได้เล่นนะครับ แล้วก็ได้ทำ quest ไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่รอ ของสี่ดาวมาเนี่ยนะครับ คือต้องพูดง่ายๆว่ามันจะไม่ได้เล่นเลยนะครับ แล้วก็นะครับ การอัพเลเวลของอาวุธขึ้นมานะครับ คืออัพขึ้นมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าไอ้พวกของนะครับที่จะใช้อัพเลเวลเนี่ยนะครับ มันจะไม่พอนะครับ เพราะว่ามันสามารถฟาร์มได้จาก Chaos Field นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอัพเลเวลขึ้นมาใช้ตรงนี้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยคือคุณได้เล่นแล้วนะครับ แล้วก็พอได้อาวุธสี่ดาวมาเนี่ย เราค่อยเอาไอ้ตรงนี้นะครับ ไปใส่ในสี่ดาวก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะเก็บไว้นะครับ แล้วปลุกดาวขึ้นมาอย่างนี้ก่อนก็ได้เพื่อทำ quest นะครับ ให้อยู่ในหน้าบันทึกนะครับ แล้วก็ได้ค่า stat เห็นไหม พออัพขึ้นไปอีกนะครับ มันก็ได้ดาว มันก็ได้ค่า stat ขึ้นมาอีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่อยากจะรอนะครับอาวุธสี่ดาวนะครับ เพราะว่าอยากจะให้ตัวเนี่ยมันเริ่มต้นมาด้วยการที่เรียกว่ามันเก่งนะครับกว่าสามดาวเลยเนี่ยนะครับ ก็อย่าไปทำนะครับไอการตีบวกเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นข้อยกเว้นอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำเนี่ยนะครับ ก็ต้องมองหาอาวุธนะครับ ที่มันแบบไม่มีเลเวลหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีเลเวลอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็อัพให้มันเต็มนะครับ แล้วก็ใส่ดาวมันเข้าไปนะครับ ค่อยมาถ่ายโอนเสริมพลังอุปกรณ์เอานะครับ ในหน้านี้นะครับ มันก็ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอาวุธสามดาวนะครับ คือมันเล่นได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยทุกอย่างที่เราทำเนี่ยนะครับ มันก็มีผลต่อตัวละครเราหมดนะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าเออไม่ได้สี่ดาวเหมือนอย่างคนอื่นเขาแล้วมัวแต่ไปรอนะครับ ไปสุ่มไปรีดีใหม่เงี้ย คือคนอื่นเขาเล่นกันไปถึงไหนตอนไหนแล้วนะครับ พยายามเสพคอนเทนต์หลาย ๆ อย่างของเกมนะครับ เออยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็ จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ของสามดาวนะครับ ใช้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาถ่ายโอนเอานะครับ หรือว่าไปอัพเลเวลไปใส่ในสี่ดาวก็ได้นะครับสำหรับสามดาวที่ทำขึ้นมาในสี่ดาวนะ ยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมีประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ